โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ ผมอยู่กับรถ Kawasaki Ninja zx ยี่สิบห้า อาร์ ครับ และก็กำลังทำการทดสอบ Top Speed และ Accerelation Test ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า สี่ สูบ Quarter Litre คันนี้ จะแรงแค่ไหนครับ โอเคครับเพื่อนๆก็จบลงไปแล้วครับกับการทดสอบ Top Speed Test แล้วก็ Acceleration ของตัว zx ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ จากที่ผมได้ทดสอบดูครับ ความเร็วสูงสุดบนหน้าจอนะครับ จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่ตัว จี พี เอส ครับที่ผม วัดจากมือถือ ความเร็วสูงสุดที่มันฟ้องออกมาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเอาเป็นว่ายังไงในส่วนของรีวิวเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งครับ ยังไงผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่าน กด Subscribe ที่ช่อง MotoRival ของเราเอาไว้ด้วยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นอกจากนี้ในส่วนของ facebook dot com slash motorival ก็ขอเพื่อนๆครับ เข้าไปกดไลค์แล้วก็กด following เป็นแบบ favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ real time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ